สวัสดีครับพี่เชนสวัสดีครับ เชิญครับเชิญคุย
ทางพลตรีวิชาญสุขสง อยากจะให้ทุกท่านนะ นั่งแบบสบายๆนะครับบรรยากาศเป็นกันเองนะครับ ศึกษา นะครับบัณฑิตอาสาและก็โดยเฉพาะที่ว่า ท่านได้มาเองนะครับวันนี้ท่านท่านมาด้วยตัวเองนะครับมาพบปะ นะพี่น้องเรานะครับซึ่งถือว่าเป็น นะเบอร์หนึ่งของทางทหาร ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้พบปะ
พี่น้องพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะครับ ก็ผมก็ทางพันเอกสมชายได้แนะนำตัวไปแล้ว นะ ผมก็ พลตรีวิชาญสุขสงนะครับตำแหน่งผมเนี่ย จริงๆตำแหน่งผมเนี่ยนะฮะเป็น ตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้า นะครับ อยู่ที่ อยู่ที่บ่อทองนะอยู่ที่บ่อทองฝั่งสนามบิน นะครับที่เราอ่ะ คือตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ นะเหลือแต่กองทัพภาคสี่ซึ่งซึ่งเป็นกองทัพในพื้นที่อยู่แล้ว นะกองทัพเดียว กองทัพภาคสี่ก็เลยมาแบ่งว่า จังหวัดนราธิวาสเนี่ยเดิมเนี่ยกองทัพภาคหนึ่งเนี่ย นะมาจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสผมในฐานะผู้บัญชาการกองพลเลยกองพลก็ลงรือสอบด้วย นะรือสอบเนี่ยผมดูแลด้วยนะโดยโดยใช้กรมทหารพรานสี่หกเนี่ยนะผู้การพระสิทธิ์เนี่ย นะมาดูแล นะครับผมก็ ผมก็คุมอยู่สิบอำเภอ ถามว่าหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเนี่ยมีหน้าที่อะไรมีงานสำคัญสำคัญ นะครับ ก็มีสองอย่างแค่นี้หน้าหน้าที่ของผม แต่ทีนี้ อยากเห็นอยากฟังเสียงปืนเสียงระเบิดไม่มีใครอยาก นะเห็นมีคนเจ็บคนตายไม่มีอยากใครอยากเห็นคนเป็นม่าย ไม่มีใครอยากเห็นลูกกำพร้า นะฮะผมคิดว่าทุกคน โดยส่วนลึกแล้วทุกคนต้องการอย่างนี้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวที่ที่ ที่ลูกของเราหรือสามีของเราเนี่ยถูกหลอกไป ไปอยู่กับฝ่ายก่อความรุนแรงเนี่ย ผมคิดว่าทุกคนเนี่ย นะไม่อยากให้ลูกเนี่ยเที่ยวหลบเที่ยวหนีหรอก ทุกคนก็อยากให้ลูกเนี่ยกลับมาอยู่นะคนที่เป็นภรรยาก็อยากให้ทุกคนไม่ได้รับผิดชอบ นะทุกคนไม่ได้รับผิดชอบ ก็ วันนี้ผมผมผมถึงมาว่า มามาคุยกับนะมันจะต้องใช้สันติวิธี นะสันติวิธี ผมคิดว่าความ
มันพูดคุยกันได้นะครับ ตามที่นโยบายของผู้บัญชานะครับ ทางทางผมแล้วก็สามฝ่ายของรือสอเนี่ยได้พูดคุยกันแล้วว่า ถ้าใคร มีความต้องการจะเข้ามา พูดคุยนะครับ รับข้อเสนอ ต่อให้จะเป็นคนที่ทำอะไรมาในอดีตร้ายแรงแค่ไหนก็ตาม ผมให้มาคุยนะครับ คุยที่สกผมนี่แหละ แล้วก็จะมี
ถือว่าเป็นความชอบนะครับ สิ่งที่เป็นความชอบที่ดีก็คือการทำให้บ้านเมือง ทำให้ตรงนี้ สงบสุข เพราะฉะนั้นในการที่ไปจับกุมคนร้ายแต่ละครั้ง หรือว่าทำให้คนร้ายตาย เรา ไม่ใช่ไม่ใช่เราชอบนะครับ กลับเสียใจด้วยซ้ำ